มาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับณิชา
ก็มีเข้ามาเรื่อย
เออปีนี้ประมาณกี่ตัวลูกได้พอทราบๆไหมอ่ะ
อ่ะ
พี่บ้องเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยกันมา
เออเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยกันเลยอ่ะ
ๆ พี่ว่าเข้ามาด้วย
เออก็หลายตัวใช่ไหม
นี่มากี่ตัวน้องปีนี้
ก็
จริงๆก็หลายตัว
ประมาณกี่ตัวนะ
มีคุยคุยอยู่
เออ
เออ
อ่ะ
เออก็มีมา
ค่ะเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเออ
เรื่อยๆดีกว่านะ
รับได้อีกด้วย
รับได้อีกค่ะเข้ามาได้อีกเรื่อยๆเลย
เออปีนี้ก็คือพร้อมลุยงานเพราะเราอัดอั้นจากช่วงโควิดมานานเนาะ
ค่ะ พร้อมมากค่ะ
เออ
พร้อมมากๆแบบเข้ามาเลยเลยแบบมีงานอะไรอยากทำหมดเลยค่ะใช่
เออ เหมือนมันเปลี่ยนไปเลยไม่รู้ mindset อย่างเมื่อก่อนเราทำงานหนักๆเราอาจจะแบบว่าเออแบบเบรกงานบ้างแต่พอปีนี้มันเหมือนแบบพอเราอั้นจากโควิดพอกลับมาได้กลับมาทำงานความคิดเปลี่ยนเลยไหมว่าอยากจะทำงานเยอะๆอะไรเงี้ย
อยาก
อืมคือเท่าเดิมเพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นน่ะก็ทำทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าอัดอั้นไหมจากโควิดอัดอั้นมากค่ะ
อืม
มากมากรู้สึกว่าแบบต้องการออกมาทำงานอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะบางทีตอนโควิดงานเข้ามาก็อาจจะเป็นแบบในออนไลน์ในช่องทางแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ อ่า
อืม
ค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าอยากออกมาทำอะไรแบบนี้บ้างแล้วอะไรเงี้ยพอได้ออกมาก็เลยรู้สึกว่าขอเข้ามาอีกเยอะๆก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเลยแบบพร้อมทำงานมาก
อืม เออ
มันมีผลต่อทางจิตใจไหมคะช่วงหยุดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีผลไหม
มันความ
จริงๆสำสำหรับสำหรับโควิด
สำหรับตัวหนูความเบื่อความเซ็งความแบบ
ก็มีนิดนิดนึงค่ะที่รู้สึกว่าอยากทำงานแบบอยาก
ความนอยอะไร
อืม
ทำงานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เอ่อต้องแบบล็อกดาวน์ไม่ได้ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกชีวิตมันหยุดมันทำงานมาตลอดแล้วดูอยู่ดีต้องมาหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม อืม
ก็นิดนึงที่รู้สึกแบบอยากออกไปทำงานเหมือนเดิมอยากถ่ายละครแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันมีจิตตกบ้างไหมลูกอย่างบางคนแบบโอ้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอยู่บ้านแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะมีอะไรให้ทำตลอดค่ะช่วงนั้นแม่ก็หาขนมต่างๆมาทำอบกันที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นก็
เออ เออ เออ
ออกกำลังกายด้วยมีเวลาให้กับตัวเองเวลาให้กับครอบครัวเยอะขึ้นมากๆก็ในมองในแง่ดีมันก็มีแง่ดีอยู่ก็เลยไม่ได้นอยขนาดนั้นแต่ถามว่าแบบอัดอั้นไหมก็อยากทำงานมากค่ะ
เออ อืม อืม
แต่คือ
เออ
ใช่
พอกลับมาทำงานมันมันต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็
ช่วงยุคแบบ
ก็ basic เลยอะค่ะก็ใส่แมสแบบป้องกันเชื้อโรคอะไรอย่างงี้มากขึ้นแล้วก็แบบล้างมือบ่อยๆแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเปลี่ยนตรงนั้นแต่ว่าในในทางด้านอื่นทุกอย่างก็หนูยังรู้สึกว่าเหมือนเดิมนะคะ
อืม อืม อืมอืมพักหลังก็เหมือนณิชาก็แบบว่าได้ไปพักผ่อนมากขึ้นเหมือนกันเนอะไปทงไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
ใช่ก็หา balance ชีวิตด้วยค่ะเราก็ทำงานหนักแต่ว่าถ้ามันมีสักแบบแบบ <laughs> ถ้ามันมีแบบสักหนึ่งวันสองวันที่ให้เราได้ไปพักผ่อนได้ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออต้องต้อง
ใช่
book เลยไม่รู้เวลาแบบเฮ้ยเห็นตารางคิวเว้นว่างปุ๊บคือล็อกเลย
ไม่ค่ะเราเอาคือเราให้คิวละครไปก่อนแล้วเป็นหลักใช่ไหมเราถ้าละครวันไหนเขา
อืม
cancel มาอย่างเงี้ยอย่างล่าสุด cancel มาก็แบบแม่ขับรถไปพัทยากันดีกว่าอะไรเงี้ยก็ไปทานข้าวเย็นกัน
เออ
ก็
เออ
ชิลๆค่ะใช่
อือ ๆ
แต่แต่ช่วงที่ผ่านมาคนก็แบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับณิชาที่เราโพสต์ลงไอจีจนเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา
อ๋อ จริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่เลยอะ เราโพสต์
อืม
อืม
เราโพสต์ตรงตัวมาก ๆ ด้วย ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยอะค่ะใช่
อืม
อืม
มันมีเรื่องอะไรไปกระทบจิตใจเรา อะไรอย่างงี้ไหมลูก?
เอ่อ เรื่องกระทบจิตใจ มันเป็นเรื่องที่เรา เรา เรารู้สึกเองมากกว่าอะค่ะ มันไม่ได้มีใครมาทำให้กระทบเรา
อืม
อืม
เราแต่เรารู้สึกเอง
อืม
เราก็เลยโพสต์แบบนั้นไปมากกว่าค่ะ
อืม
แบบ
ยังสื่อความหมายคำว่า Respect ของเรา อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ Respect อะค่ะ ทุก ๆอย่างเลย
อืม คือหมายความว่าตัวเราเอง Respect หรือว่าเราอยากให้ทุกคน Respect เรา
ใช่ ตัวเราเอง Respect
อืม
Respect แบบ ตามนั้นเลยอะค่ะ
อะฮะ
ตอนแรกณิชาคิดไหมว่าไอ้ข้อความแค่เนี้ยที่เราโพสต์มันจะเป็น
เป็นเรื่องราว
เออไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าเรา เราโพสต์ไปด้วยความที่มันไม่ได้เชื่อมโยงกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ แต่มาคิดอีกมุมหนึ่งก็เข้าใจทุกคนได้ว่าแบบเรา
อืม
เรา เราเข้าใจของเรา แต่ว่าคนก็อาจจะไปคิดในมุมของเขาเองได้ อันนั้นเข้าใจได้
อือๆ
แต่ว่าก็อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบที่ทุกคนคาดเดาไปเลย มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะค่ะ
อืมแต่ ณวันนั้นคือตัวณิชาเองเราไม่ได้รู้สึกว่าดาวน์ ดิ่ง หรือว่า drama หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมลูกอืม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ดาวน์ดิ่ง
ๆ
แต่ว่าหนูตรงตัวอะค่ะ แล้วก็ Respect ทุกอย่างที่มัน ที่มัน
มีคนใกล้ชิดเข้ามาสอบถามเยอะไหมคะว่าอาจจะเป็นห่วงอาจจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริง ๆ ไม่ ไม่ค่อยสอบนะ ไม่มีใครถามอะไรอะค่ะใช่
อย่างแฟนๆล่ะเขาเป็นห่วงไหมพอแบบเห็นข้อความแล้วข้อความมันดู
อืม
ค่ะ
แบบเออไปไปในทางแบบเออลบนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็เออ จริง ๆ ก็ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่แบบทำให้เป็นห่วง แต่จริง ๆ แล้วตัวหนูเองอะแบบไม่ได้มีอะไรเลยจริง ๆ แล้วพอเราโพสต์ไปเราก็ตรงตัวแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่
อืม
ไม่ ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง ก็ขอโทษมาก ๆ จริง ๆ
เออ แต่ว่าตัวณิชาก็ทราบ feedback หลังจากที่ลงไปใช่ไหมลูก ว่าแบบแฟน
ใช่ค่ะ
ๆ แบบตกใจกันอะไรเงี้ย
ตอนแรกหนูก็งงเหมือนกันว่าอุ๊ย
เออ
ทำไมทุกคนดูให้กำลังใจเราเยอะมากเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมาก ๆ สำหรับกำลังใจ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยจริง ๆ ขอโทษจริง ๆ ที่แบบ คือหนูก็ไม่ได้คิดอะเนาะว่าแบบโพสต์ไปแล้ว
อืม
อ๋อ เออ เดี๋ยวเขาจะมองมุมอื่นได้ต่าง ๆนานา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดแค่นั้นของเรา อะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง
อืม
แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม
พี่โน่ได้ถามไหม
ไม่ค่ะคือ
<chuckles>
คือหนูกับพี่โน่คือคุยกันเรื่อย ๆ ทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
มันเลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาแบบถาม เอ๊ะ นู่นนี่อะไรกัน
อืม
แต่เขาก็ให้กำลังใจเราใช่ไหมว่าเอ้ยข้อความนั้นแบบมันมีผลกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็หมายถึงข้อความ
ข้อก็คือข้อความแบบ respect ของเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้กำลังใจไหมว่าแบบ
อ๋อ มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะ
อืมอืม
เรารู้ดีว่า ว่าทุกอย่างมันเป็นยังไง แล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เป็นช่วงเวลาที่เราให้กำลังใจกันเองด้วยมากกว่า
อืม
ค่ะ